โอเคนะผมก็สวัสดีกันด้วยนะวันนี้ก็มาในเกมของ Dokkan Battle นั่นเองนะครับแม่งมาอีกแล้วนะเจ้าของคลิปแม่งไม่รู้มันคึกมาจากไหนทำคลิปดูรัวๆนะฮะมันเป็นอะไรมากหรือเปล่าก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับผมมันบ้า ไอหาเนี่ย สวัสดีครับผมบอลเองคนจากอนาคตนั่นเองตอนนี้ผมกำลังตัดคลิปของไอบอลอยู่ มันบ้านะครับไอหาเนี่ยอย่าไปอะไรกับมันมากแล้วกันนะครับก็ไปคอมเมนต์ด่ามันได้ใต้คลิปเลยมันบ้าไอหาเนี่ยมันชอบพูดไม่รู้เรื่องนะไอแค่เนี่ยนะฮะก็อย่าลืมไปคอมเมนต์ด่ามันแล้วกันนะเดี๋ยวผมไปด่ามันด้วยโอเค ก็วันนี้นะครับอย่างที่เห็นตรงหน้านะครับเราจะมารีวิวตัวละครในตำนานอีกหนึ่งตัวของเกมนี้เลยเพราะว่ามันเก่าแล้วมันก็เจ๋งแล้วมันก็กากด้วย <laughs> มันเก่าแก่แล้วมันยังจะมากากอีกนะเพราะว่ามันตัว LR ตัวแรกของเกมนะก็ว่าได้นะฮะเป็น LR ตัวแรกของเกมเลยที่เป็นสายฟรี เป็น LR ฟรีตัวแรกของเกมเลยก็น่าจะเป็น LR ตัวแรกของเกมด้วยอันนี้ผมไม่แน่ใจว่าเป็น LR ตัวแรกของเกมหรือเปล่า อันนี้ผมไม่แน่ใจนะถ้าใครรู้ก็สามารถเมนไว้ใต้คลิปได้ว่าเป็น LR ตัวแรกของเกมจริงหรือเปล่านี้ผมเล่นไม่ทันช่วงที่มันมาใหม่นะเลยไม่รู้ว่า มันคือ LR ตัวแรกหรือว่ามันคือ LR ตัวแรกของสายฟรีหรือยังไงก็ไม่แน่ใจเหมือนกัน <laughs> นะอันนี้แต่ก็ถือเป็นตัวละครที่เก่าแก่มากหนึ่งตัวนะครับเป็นตัวของ LR Prime Battle นะที่แบบว่าฟาร์มฟรีๆแล้วก็เป็น LR แหละนะซึ่งมันก็เป็นตัวละครเก่าแล้วก็ ถามว่ายังเก่งอยู่ไหมเหรอ คือมันแบบ มันกากไปเลยนะ <laughs> มันไม่เก่งแต่มันกากไปเลยเพราะว่า passive มัน buff แบบ buff น้อยมากนะมันตัว LR เก่ามากอย่างว่าแหละยุคสมัยเก่าๆสมัยนู่นเนี่ยมันคงไม่ได้ buff ATK เลยมันแบบเป็นเปอร์เซ็นต์หรือว่าเป็นหลักหน่วยที่แบบว่าเยอะขนาดนี้ มันเลย buff มาแค่ ATK 10,000 แล้วก็ Defense บวก 3,000 นะครับแค่นี้เอง ไม่ได้มีอะไรเพิ่มเติมมากมายเลยนะ ก็คือ buff ATK มา 10,000 แล้วก็ Defense บวก 3,000 เมื่อเจอศัตรู1ตัวนะครับประมาณนี้ ก็คือต้องเจอศัตรู1ตัวถึงจะเก่งขึ้นนะฮะถึงจะมี buff ATK แล้วก็ buff Defense นะอันนี้แล้วก็ buff ก็น้อยโคตรนะ buff น้อยโคตรแต่ว่ามันมีดีตรงที่ status มันเยอะมาก status แม่งเยอะมากสำหรับ LR สายฟรีนะเป็น LR สายฟรีที่ status เยอะที่สุดเลยมั้งผมว่านะ เพราะว่า HP มัน 20,000 คือ status หลัก 20,000 หมดแทบจะไปหมดเลยยกเว้นแค่ Defense นะครับ HP 20,000 ATK 20,000 นะฮะ Defense 13,000 อะ status มันถือว่าสูงมากนะสำหรับสายฟรีนะครับเป็นตัวฟรีที่ status เนี่ยเยอะมากๆเลยนะครับแทบจะเยอะที่สุดในเกมแล้วด้วยสำหรับสายฟรีนะนั่นแหละนะก็ ผมเนี่ยก็จะมาทำคลิปรีวิวในคลิปนี้เองว่ามันจะเก่งขนาดไหน ซึ่งผมก็จะมาทำคลิป รีวิวในคลิปนี้นั่นเองนะครับว่ามันจะเก่งขนาดไหนในสมัยนี้นะครับสมัย 2020 นั่นเองปัจจุบันนี้นะฮะก่อนมันจะได้รับการ EZA นั่นเอง เพราะผมเชื่อว่าในอนาคตมันน่าจะได้ EZA นะมันจะได้แบบว่าไปต่อได้เป็นขั้น EZA ของมันที่แบบว่า SA เต็ม 25 แล้วก็ buff passive มาเพิ่มขึ้นอะไรเงี้ยเพราะว่า LICA มันมีมาแล้วนะ ในเซิร์ฟ Japan แต่เซิร์ฟเราต้องรอกันต่อไปนะฮะเซิร์ฟเรานะ ซึ่งผมเชื่อว่า LR ตัวเนี้ย น่าจะเป็น LR Prime Battle ตัวแรกที่ได้ EZA ผมเชื่ออย่างนั้นนะ คือมันควรจะได้ EZA อย่างยิ่งเนี่ยมันเป็น LR ตัวแรกของเกมแล้วก็แบบว่ากากมากด้วยผมว่ามันควรจะได้ EZA แบบโคตรๆเลยผมเชื่ออย่างนั้นนะนั่นแหละ <laughs> นะฮะก็โอเคคลิปนี้มาเรามาทำคลิปรีวิวตัวละครของ Goku LR กันดีกว่า ก็สำหรับ passive skill นี้ผมคงไม่ต้องพูดมากนะเพราะว่าผมก็พูดไปแล้วเพราะว่า คือมันก็มีแค่นี้จริงๆอ่ะ <laughs> ATK 10,000 แล้วก็ defense บวก 3,000 ไม่เจอศัตรู1ตัว ก็คือต้องเจอศัตรู1ตัวเท่านั้นนะถ้าไปเจอในด่านศัตรูที่แบบว่ามากกว่า1ตัวนี่คือจะไม่ได้ buff ตรงนี้ไปนะฮะนั่นแหละก็คือ ต้องเล่นในด่านที่เป็นศัตรู1ตัวเท่านั้นน่ะนี่คือข้อเสียของมันอีกอย่างหนึ่งเลยนะ แล้วก็ถ้าไม่ตายนะครับถ้าไม่ตาย12 คีตีแบบ colossal damage แล้วก็ไม่มีอะไรเพิ่มเติม ไม้ตาย18 คีนะครับผมเป็นถ้าไม่ตายของบอลเกงกิก็ตีแบบ mega colossal แล้วก็เพิ่ม NK ให้เพื่อนนะ 30% นะก็คือ สามารถ buff NK ให้กับเพื่อนได้ 30% ก็คือเป็นเสน่ห์ของไม้ตายบอลเกงกิอะไรก็คือเพิ่ม NK ให้เพื่อนได้ก็อันนี้ก็เหมือนเดิมไม่ได้เพิ่มเติมอะไรมากนะครับสามารถ buff NK ให้เพื่อนได้ 30% ตรงนี้จะมีประโยชน์ขึ้นมาหน่อยนะมันสามารถ buff NK ให้เพื่อนได้คือมีประโยชน์มากอันนี้นะฮะก็ถือว่า very good เหมือนกันนะครับ แล้วก็ส่วนของ category ก็มีอยู่ cat 4 cat นะฮะ Pure Saiya Super Saiyajin แล้วก็ Goku Family แล้วก็พลังขึ้นเต่านั่นเองนั่นก็ถือว่ามีแต่ cat เก่งๆที่อยู่ได้นะแต่ว่า cat น้อยไปหน่อยแต่ก็ถือว่าอยู่ได้อยู่4 cat นี้ก็ถือว่าเก่งทั้ง4 cat เลยนะฮะก็โอเคประมาณนี้นะครับ ไปลุยกันเลยดีกว่า ลุยกันเลยดีกว่าได้เป็นทีมของ Goku Family นั่นเองนะฮะเป็นทีมที่ buff ATK เยอะมากแล้วก็น่าจะเหมาะสุดแล้วสำหรับตัวละครของ LR Goku นะเพราะว่ามันเหมาะสุดกับทีมนี้แหละผมว่านะมีทั้ง buff support มีทั้ง buff เยอะด้วยอันนี้นะก็แล้วแต่คนจะจัดทีมแล้วกันอันนี้ผมก็จัดให้มันอยู่ในทีมของ Goku LR 4นั่นเองนะฮะเพราะว่ามันเป็นนามให้กับ Goku Family นะฮะ โอเคมาลุย อันนี้คือโชคดีไปเมื่อกี้นะครับได้ buff คีมาอีก2คีนะฮะจากการเก็บจากด่านนั่นเองนะฮะ ซึ่งมาดูกันก่อนว่า Goku LR เนี่ยมี link skill อะไรกันบ้างนะครับจะได้แบบดูกันว่าตัวนี้ควรจะลิงก์กับตัวไหนน่าจะโอเคสุด ลิงก์ของ Goku LR ที่เป็นเด่นๆนะจะมีอยู่ไม่กี่ลิงก์นะครับจะเป็น The First Awaken อันนี้ก็คือการตื่นขึ้นครั้งแรกก็คือพวกตัวละครเนี่ยก็เป็นแบบว่าแปลงร่างเป็นขั้นนั้นได้ครั้งแรกอ่ะอย่างเช่นพวกแอนต้าสติงหรือ ไซย่า3หรืออะไรอย่างเงี้ยนะฮะมันจะเป็นการ link skill ของลิงก์นี้นะฮะ ก็จะ buff ATK เนี่ย สูงถึง 25% นะคือมัน link skill ที่แบบ buff ATK เยอะมากอันนี้เยอะสุดๆไปเลย 25% ATK อันนี้ถือว่าเป็น key หลักเหมือนกันในการทำให้ตัวนี้มันตีแรงขึ้นนะ ATK บวก 25% เนี่ยเยอะมาก แล้วก็เป็นลิงก์ของ Super Saiyan นะบวก 10% ให้กับพวกลิงก์นี้นะฮะจะบวก 10% ATK นะถือว่าเยอะเหมือนกันนะฮะ มีอะไรอีก อันนี้เป็นลิงก์คีอันนี้เป็นลิงก์ ATK นะเป็นลิงก์กับ LR โอเค เข้าใจได้ ก็คงหมดแล้วสำหรับลิงก์ skill ATK นะลิงก์ skill buff ATK ก็มีอยู่2ลิงก์นะฮะ ซึ่งก็ buff ATK มา 35% ถ้ารวมกันทั้ง2ลิงก์ซึ่งถือว่าเยอะมากนะครับลิงก์ ATK 35% เนี่ยเยอะใช้ได้ มา ก็มาดูกันว่า Goku LR จะทำได้ดีหรือเปล่านะฮะ ก็เต็นไปอยู่นี่เลยอยู่ด้านหน้าสุด ไม้ตายไปเลยแบบนี้โอเค มา ก็คือ Goku LR เนี่ยควรจะลิงก์กับบาดักน่าจะโอเคสุดบาดักไซย่า3นะครับมันจะมีลิงก์ของ The First Awaken แล้วก็ลิงก์ซูเปอร์ไซย่าด้วย นะฮะแล้วก็บาดักเนี่ยสามารถ support ได้อีกนะเมื่อเลือดต่ำกว่า 70% เนี่ยต่ำกว่า 70% จะสามารถ sup ATK ให้กับตัวดีได้ 40% นะ support ATK ให้กับเพื่อนได้ 40% ถือว่าเยอะนะ 40% เนี่ยเยอะมากนะฮะ ซึ่งถ้าเลือดเราต่ำเนี่ยจะดีมากเลย มันจะถือว่าเป็นอะไรที่แบบว่าโคตรสุดยอดนะฮะมันจะ buff ATK 40% แล้วก็ลิงก์ skill อีกเยอะมาก จะได้แบบว่าลิงก์กับ Goku LR ได้แบบโคตรดีไปเลยนะฮะ โอเคมา ซึ่งก็ตรงตามประเด็นเป๊ะๆนะฮะ LR Goku ลิงก์กับบาดักนะโอเคเยี่ยมยอดกระเทียมเจียว มา โอ้ลูกแก้วมันต้องมาแล้วว่ะกูว่า จัดไป ไม่ต้องลิงก์กับ LR แล้วนะ Legendary Power ช่างแม่งมารอบแรกครับผม Defense 50,000 นะถือว่าครึ่งแสนอะพอใช้ได้พอผ่านอยู่ผมว่าโอเคนะไม่ได้แย่เท่าไหร่ <laughs> นะฮะโอเคเพราะว่า buff defense มัน buff น้อยไง buff แค่ 3,000 นะbuff น้อยมาก buff น้อยกว่า ATK ATK buff มันแค่ 10,000 ไงแต่นี้ defense มัน buff มันแค่ 3,000 ถือว่าน้อยกว่าหลายเท่าเลยนะอันนี้ แต่ก็ยังถือว่าโอเคนะอันนี้ 50,000 defense เนี่ยถือว่า ใช้ได้เลยผมว่า มาดูกันว่า มันจะตีเท่าไหร่กันเชียวมันไม่ตายจาก18 ขีนะฮะ 1,400,000 นะครับผม ก็ยังคงเท่อยู่วะยังคงเทพอยู่อะผมว่านะ ไม่ได้แย่อย่างที่คิดนะยังตีแรงอยู่เว้ยยังตีอยู่ขั้น 1.4 ล้าน 1.5 ล้านได้อยู่นะฮะถ้ามี support มันอยู่ก็ประมาณ 1.5 ล้าน 1.6 ล้านได้เลยถือว่าใช้ได้โดยรวมถือว่าโอเค <laughs> นะอย่างน้อยก็เป็น LR หรอวะก็ต้องตีแรงมันธรรมดาหลักล้านอยู่แล้วขั้นต่ำอะถ้าไม่ถึงหลักล้านนี่ก็กากอะนะ อย่างเช่นพวกเทนชินทังหรือจำฉาอะไรเงี้ยก็ยังถือว่ากากอยู่นะแต่ Goku นี่ถือว่า ผมเชื่อว่ายังโอเคขึ้นมานิดหน่อยนะเพราะว่ามันมีลิงก์ดีไงลิงก์ดีกับทีมดีแค่นั้นแหละนะพวกยำฉากับเทนชินทังมันไม่ได้มีทีมดีหรือว่าลิงก์ด้วยกันได้ดีเท่าไหร่เลยแบบตีไม่ค่อยแรงมากนะฮะ ถือว่าโอเคนะตัวนี้ใช้ได้ใช้ได้ใช้ได้ ถ้าหากว่าบาดักมันเลือดต่ำกว่า 70% เนี่ยจะมี buff ATK 40% ถือว่าจะตีแรงกว่านี้เยอะมากนะจะตีแรงถึงขั้น 1.7 ล้าน 1.8 ล้านได้เลยผมว่านะ ก็ต้องมาลองทำให้เลือดเราต่ำกว่า 70% ดูแล้วกันนะ ซึ่งทำยังไงก็อย่างนี้เลยนะครับ Goku ก็ไปโดนตีนด้านหน้าไปเลย <laughs> จะได้แบบโดน damage จังๆนะเลยจะได้ลดเร็วนะฮะแบบนี้ไปเลย เป็นแผนกระทำชำเรานั่นเองมาไม้ตายใส่มาเลยไม้ตาย ใส่สองไม้ตายใส่มา แม่งดื้อเว้ยไม่เป็นไร โอเค <laughs> ก็ได้ ตีใส่ Goku 4ก็ได้อะมันยังพอโดนตีแรงอยู่ปะถ้าเกิดว่ายังไม่ได้ดีไม่ตายยังพอโดนได้แรงอยู่ ก็ไม่ตีแม่งเอ้ย ไม่เป็นไรก็ได้ก็ได้ก็ได้ โอเคคราวนี้มี link skill ไม่ใช่ลิงก์สิมี buff support ของ Goku พ่อลูกนะครับมา buff ATK อีก 30% นะก็คือมี support มา buff ATK เพิ่มอีก 30% อ่ะ ก็ มาดูกันว่ารอบนี้จะตีเท่าไหร่กันเชียวนะฮะ1ครบ18คีป่ะวะเนี่ยครบป่ะวะ ครบไม่ครบนี่หว่าครบป่ะวะ ไม่ครบนี่ ต้องแบบนี้เนาะ แบบนี้โอเค โอ้โหไม่ตายใหญ่ได้ไหมเนี่ย เหมือนจะไม่ได้ไม่รู้1 2 3 4 5 6ไม่ได้นะขาดแค่คีเดียว ไม่เป็นไรโอเค งั้นมาดูไม้ตาย12คีก่อนแล้วกันว่า12คีจะตีเท่าไหร่นะครับ โอเคไม้ตายมา สุดยอดอย่างนั้นแหละ Goku นั่นแหละ 90,000 หนักๆไปเลยนะให้มันต่ำกว่า 70% ไปเลย อย่างนั้นแหละไปเลย อีกที มา 1,300,000 มาดิ ทำเล่นไปน่ะตีแรงนะเว้ย <laughs> เห็นไหมผมว่ามันโอเคนะมันไม่ได้กากนี่หว่าผมก็ดูถูกมันเกินไป ผมดูแค่ passive มันกากแค่ passive แต่ว่าใช้งานจริงก็โอเคอ่ะ ก็ยังตีแรงกว่าตัวฟรีสมัยนี้วะ ก็ใช้ได้อยู่นี่หว่าใช้ได้ใช้ได้ใช้ได้โอเคนึกว่ามันจะตีกากถึงขั้นแบบตีไม่ถึง1,900,000อะไรเงี้ยแต่โดยรวมถือว่าโอเคนะตีแรงนะ นั่นแหละอย่างว่ามีผลข้างเคียงมาจากการลิงก์กับบาดักนั่นแหละนะลิงก์ The First Awaken เนี่ยมันเลยตีแรง ถ้าไม่ได้มีลิงก์นั้นนี่คือน่าจะ ATK ลดหัวไปเลยนะผมว่าประมาณ1,100,000 1,200,000ได้เลยอ่ะประมาณนั้นได้เลยนะ แต่ว่าเป็นเพราะลิงก์มันช่วยมันเลยตีแรงขึ้นนะครับ มา ตอนนี้ก็ โดนตีไปหนักๆไปเลยนะจะได้แบบว่า ช่วยได้เยอะขึ้นนะฮะเรื่อง buff ของบาดักนั่นเอง เอาชัวร์ไปเลยว่ามันจะได้ buff จริงๆนะ ให้มันต่ำกว่า 70% ไปเลยจะได้เอาชัวร์ บางทีก็เหมือน จะต่ำกว่า 70% ก็ไม่ต่ำนะบางทีก็ไม่นับเหมือนกัน ต้องเอาชัวร์แบบนี้แหละนะฮะ อันนี้เกินครึ่งหลอดแล้วน่าจะได้ชัวร์ มาคราวนี้ มี buff ATK ของบาดักอีก 40% นะฮะมาดูกันว่ามันจะตีเท่าไหร่สำหรับ Goku LR นั่นเอง บอกเลยว่าแรงแน่นอนนะฮะ หนำใจบอกเลยว่าหนำใจแน่นอน ผมจะตีไม่ใต้เล็กก่อนแล้วกันนะหรือ2คีย์ไปก่อน พลังขึ้นต่อธรรมดาไปก่อนนะครับแล้วเดี๋ยวรอโอกาสแบบเก็บคีย์ได้18คีย์ค่อยมาโชว์อีกรอบหนึ่ง ผมจะประคองเลือดให้มันอยู่ประมาณนี้แหละน่าจะได้ buff ATK ของบาดักไปเรื่อยๆนะฮะไม่ต้องมาคอยเสียโดนโจมตีอีกรอบหรืออะไรอย่างเงี้ย พยายามประคองเลือดให้มันต่ำกว่า 50% ไว้ก็ดีนะ โอเค มาดูกันว่า Goku LR จะตีเท่าไหร่รอบนี้นะฮะ buff ATK 4% 1,200,000 นะฮะ ถามว่าทำไมมันตีเบาลงเพราะว่าผมเก็บคีน้อยไง ไอ้คีที่มันจะได้เนี่ยมันเกี่ยวข้องกับ ATK เหมือนกันนะก็คือยิ่งเก็บคีเยอะ LR เนี่ยมันจะยิ่งตีแรงขึ้นนะครับ อันนี้ขนาดผมไม่ได้เก็บคีเยอะนะ คือรอบที่แล้วนี่คือที่ผมตีได้1.2 ล้านก็ประมาณเก็บคีเยอะเหมือนกันนะคือแบบว่าเก็บได้ไม่ตาย18คีอ่ะ อันนี้คือผมเก็บได้12คีแล้วก็ไม่ได้เก็บเพิ่มไงมันเลยตีเบานะครับ ถ้าเก็บสักแบบ14คีเพิ่มขึ้นไปหรือว่า15 16 17คีเนี่ยมันจะตีแรงกว่านี้นะฮะ ก็นั่นแหละ คือก็ต้องพยายาม ประคองลูกแก้วไว้อ่ะต้องหาลูกแก้วดีๆสีเขียวไว้ให้ติดตัวมันหน่อยจะได้แบบ มีโอกาสได้ไม้ตาย18คีง่ายๆหน่อยอย่างเช่นแบบเนี้ย อย่างเงี้ยดีแล้วนะ มีลูกแก้วเขียว3ลูกโอเคใช้ได้ พยายามหาลูกแก้วเขียวไว้นะฮะแบบเนี้ยน่าจะโอเค ไม้ตายมาอีกแล้วแม่ง เจ็บหรือเปล่าเนี่ย เอื้อโดนต่อยท้องล่าง4ปะทะล่าง4ป่ะ <laughs> ล่างก้อยปะทะล่าง4นะ4เหมือนกัน โอเคโอ้โหโอ้โหจะตายจะตาย <laughs> เฮ้ยใจเย็นใจเย็น โอเคนะมา แบบนี้จะได้ลิงก์คีจะได้ลิงก์เต็มพิกัดป่ะวะเนี่ย มันจะไม่ได้ไม้ตายใหญ่นะแบบเนี้ย ยังไงดีวะ ได้ป่ะวะ ไม่ได้นี่ ได้ปะ1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 10 11คีเหรอ ถึงป่ะวะถึงดิถึงไหม ถึงโอเคมาไม้ตายใหญ่18คีนะมี buff ATK ของบาร์ได้ 40% แล้วก็ link skill ด้วย ดูกันว่ามันจะตีเท่าไหร่กันเชียวไปลุยเก็บไปเลยโกเทนนี่มา บอกเลยว่ามันหนำใจแน่นอน เผลอๆนี่ตีทีเดียว2ล้านขึ้นมานี่ขำไม่ออกนะเว้ยอย่าดูถูก LR สายฟรีโต๊ะเก่านะเว้ย2ล้านจริงมึงมาพลังแห่งบอลเกงกี ขนาดเก็บคีไม่เต็มหลอดนะเนี่ย2ล้าน ไม่ตายถ้าตายนี่เท่มากเลยนะ เฮ้ยถือว่าแรงนะเว้ยยังโหดอยู่โถทำเล่นไป ใช้ได้ เฮ้ยให้ผ่านว่ะ เหนือความคาดหมาย มันยังเก่งอยู่นี่หว่า ถ้าจับทีมดีๆนี่คือยังเก่งอยู่แหละลิงก์ดีๆหรือว่ามี support เยอะๆอะไรเงี้ยยังเก่งอยู่ ผมก็ประมาทมันเกินไปแม่งเก่งอยู่เหมือนกัน นะ ถ้าได้ ECA มันจะเก่งขนาดไหนวะเนี่ย นั่นดิ มันจะได้ ECA เปล่าวะ เหมือนจะมีโอกาสได้ก็มีนะแต่มีโอกาสไม่ได้ก็มีเหมือนกัน ไม่รู้เหมือนกันนะอันนี้โอเคผมใช้เทมฮิลไปแล้วเดี๋ยวตาย นะ โดยรวมถือว่าโอเคนะตีแรงอ่ะยังตีแรงอยู่แหละผมว่านะไม่ได้แย่เลย2ล้าน damage เมื่อกี้นะฮะ ใช้ได้เลยว้าวเลยอ่ะ คือถ้าเก็บคีเต็มหลอดของมันเนี่ยของ LR จะได้ไม้ตายแรงกว่านี้นะแต่ว่าผมทำไม่ได้เพราะว่ามันได้ลิงก์คีมันมีน้อยไงลิงก์บวกคีอ่ะ เลยไม่ได้คีเต็มหลอดไง ถ้าคีเต็มหลอดก็ประมาณ2 ล้าน 1 2 ล้าน 2ได้เลยนะครับผมว่านะ แรงนะไม่ใช่ไม่แรงใช้ได้อยู่นะ ถือว่า สุดยอด แม่งตีทีเดียว2 ล้าน critical โอ้โหโคตรแรงอ่ะ ใช้ได้เลยผมชอบว่ะ เป็นตัวฟรีเก่าที่แบบ มันก็ยังเก่งอยู่นะเก่งในแบบของมันอ่ะ คือต้องเจอศัตรูแค่หนึ่งตัวเท่านั้นถึงจะเก่งถ้าไม่เจอก็กากไปเลย <laughs> นะ เพราะว่า status ATK มันเยอะมากไง20,000 status ATK 20,000ถือว่าเยอะมากนะฮะ เป็นสายฟรีที่แบบ status เยอะมากๆนั่นแหละ เป็นหนึ่งตัวเลยที่แบบว่าเยอะโคตรๆโอเคคราวนี้ก็ คงไม่ต้องอะไรเพิ่มแล้วนะ น่าจะจบพอแค่นี้แหละนะสำหรับการรีวิวของ LR Goku นั่นเอง ผมคงไม่ได้รีวิวเพิ่มแล้วแหละนะ เพราะว่า turn เมื่อกี้นี่คือโชว์ไปเต็มที่แล้วนะแม่งสุดยอดมากนะฮะ เหนือความคาดหมายนะ แรงใช้ได้ โอเคผมจะ ไม่ให้บาดักได้ไม่ตายแล้วกันแบบนี้ไป เก็บลูกแก้วไว้ให้โกคู LR ดีกว่านะฮะ ให้โกคู LR ปิดฉากไม่รู้จะปิดฉากได้หรือเปล่าเหมือนจะไม่ได้แล้วเนี่ย ได้ป่าวะ ต้องให้โกกอตคิริคอนถึงจะให้โกคูปิดฉากได้ คิริคอนหน่อย เหมือนรู้งาน thank you หลายๆเด้อ <laughs> รู้งานเหลือเกินโอเคเราไม่ตายมาไม่เข้าเท่าไหร่นะเพราะว่าเลือดเราเต็มอยู่ไม่น่าตาย เรียบร้อยนะฮะ stun ด้วยโอเค แล้วไงใครแคร์ไปปิดฉากลูกเอ้ยลูกพ่อ 890,000 damage เรียบร้อยนะฮะปิดฉากอย่างสวยงาม โกคู LR ก็สามารถปิดฉากโกคูบูไปได้นะฮะ ประมาณนี้สำหรับคลิปรีวิว LR ที่เก่าแก่ที่สุดในโลก แล้วก็เป็นสายฟรีอีกหนึ่งตัวที่เก่าแก่ที่สุดเหมือนกัน แม่งใช้ได้อยู่นะ ผมนึกว่ามันจะตีเบากว่า2 ล้านไม่ผมคิดว่ามันไม่ถึง2 ล้านด้วยซ้ำแม่งถึงเฉยเลยไอ้บ้า เก่งอยู่นะไม่ได้กากเลยผมว่าแม่งเก่ง เก่งอยู่อะเก่งเก่งมากระดับหนึ่ง เกินความคาดหมาย นะก็ประมาณนี้สำหรับคลิป LR Goku TQ นั่นเองนะถือว่าใช้ได้นะแต่ผมก็ยังเชื่อมันจะได้ EZA ต่อนะผมเชื่ออย่างนั้นจริงๆอ่ะมันควรจะได้เพราะว่า ไม่รู้สิผมคิดว่ามันควรจะได้อ่ะมันมีอะไรแบบ ที่มันควรจะได้ของมันอยู่แต่ว่า ก็ต้องรอดูในอนาคตแล้วกันว่ามันจะได้จริงหรือเปล่าแต่ผมว่ามันน่าจะได้นะเพราะว่าดูจาก leader skill ยังแบบนำแบบกากๆอยู่เลยอ่ะ นะมันน่าจะแบบได้เหมือนกันเพราะว่าได้ EZA ก็จะได้แบบ buff leader skill ด้วยเป็นออไทที่บวก3ก็ AK บวก3บวก 130% อะไรอย่างงี้ก็ได้หรืออะไรอย่างเงี้ย แล้วแต่นะฮะก็นั่นแหละประมาณนี้นะพูดมโนมั่วซั่วมาแล้วกูนะโดนโกคูตี2 ล้านเข้าไปหลอนเลย <laughs> นะนั่นแหละนะประมาณนี้นะครับก็โอเคคลิปนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วกันสำหรับคลิปรีวิว LR Goku ในวันนี้นะฮะก็คลิปนี้ผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ อยากให้ทางคลิปอะไรมาก่อนมาได้นะฮะก็คลิปนี้ก็ไปแล้วนะครับผมบายเจอกันคลิปหน้า นะมี buff ATK ของบาร์ได้ 40% แล้วก็ link skill ด้วย ดูกันว่ามันจะตีเท่าไหร่กันเชียวไปลุย หยุดร้องได้ไหมเฮีย